สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ทางเรามีร้าน P-Play Shop ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face Page Line เบอร์โทรนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลน์นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องน้ำมันดำตัวกลมครับ ต้องร้าน P-Play Shop เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ กับกันในครั้งสำหรับเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ วันนี้นะครับก็ได้ตัวเทพนะครับมารีวิวนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับคุณโอดี้นะ อีกเช่นเคยนะครับจากเกม Moonlight นะครับในวันนี้เราก็ได้ตัว BLACKSMITH นะครับมารีวิวนะครับตัวของคุณโอดี้นะ ต้องบอกเลยว่าโคตรเทพนะครับ ในส่วนของการเติมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เราจะไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่าเรื่องไอเทมนั้นสามารถเปิดเผยได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ว่าจะลองว้าวขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะมีของทองถึง ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนของเรื่องไอเทมกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปดูที่ขวานก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นขวานทองนะครับของบอสเอ็ดการ์หรือว่าเสือนั่นเองนะครับ ในส่วนของสีทองเนี่ยมันจะมี passive เฉพาะไอเทมนั้นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะฮะขณะปล่อย skill หรือโจมตีทั่วไปนะฮะมีการ สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิกเฉยต่อ def ของเป้าหมายนะครับเรียกได้ว่าเมินเกราะนะครับ แล้วไอเทมพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นเจาะเกราะด้วยนะครับอ่าดูตรงนี้เลย นี่เขาอัปเกรดไปถึง เก้าสิบสี่ นะฮะ โอ้โห damage กายภาพแรงมากฮะ ตรงนี้คุณผู้ชมดูเอาเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ refine เนี่ยบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ refine บวกหกนะฮะ ดู damage ที่เพิ่มเข้ามา หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้โห ยังมีเจาะเกราะ final นะฮะ บวกอีกสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ เรียกได้ว่าทุบทีเดียวลงไปนอนถึงสวรรค์เลยนะฮะ แล้วก็มีส่วนของ enchant นะครับบวก strength อีกนะฮะ เลเวลเก้าเลเวลสิบเลยนะฮะ Blacksmith ก็ขึ้นชื่อเรื่อง strength อยู่แล้วเนาะนี่จุแจงจริงฮะ แล้วการ์ดเขาใส่สองใบนะครับ ก็จะมีในส่วนของบวก damage นะ อันนี้ก็รวมกันเป็น หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเจาะเกราะ final นะครับ อีก หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปเป็นโล่ทองนะครับ โล่ทองนี้เป็นของบอสพึ่งนะฮะ หรือว่ามิสทีนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะมี passive ด้วยนะครับ เมื่อได้รับ damage สะสมทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ตน จะเพิ่ม Final Damage Bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิ ทับซ้อนได้สูงสุด หก ชั้นนะครับ รวมเป็นอีก หกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ พื้นฐานเลือดนะครับ โอ้โห ดูฮะ ส่วนของการอัปเกรด เก้าสิบสี่ นี่เลือด หมื่นหกพัน เลยนะฮะ แถม refine บวกหกนะครับ ยังได้ max เอช พี อีกบวก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเลือดโคตรเยอะเลยฮะ แล้วก็ enchant ก็ยังคงเป็น strength เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้เขาก็ใส่กราฟนะครับ บวก damage กายภาพอีก หกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูที่เสื้อครับ เสื้อก็ใส่เป็นวาคิลี่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นอัปเกรดห้าสิบนะครับ refine สี่นะ อ่า ซึ่งวาคิลี่ก็อย่างที่รู้กันนะฮะ แพงอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดบวก max พี อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปในส่วนของผ้าคลุมครับ อันนี้ก็อัปเกรดห้าสิบ refine สี่เหมือนกันนะฮะ สังเกตที่เลือดฮะ โอ้โห บวก หมื่นสองพัน แล้วยังมี max เอช พี บวกอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถือว่าเยอะโคตรๆ enchant ยังคงบวก strength อีกเช่นเคยนะครับ นี่ในส่วนของการก็ใส่เป็น max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเคยครับ ต่อไปรองเท้านะครับ อ่า ก็อัปเกรดห้าสิบ refine สี่เช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห ดูในส่วนของเลือดก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมครับ enchant ก็ยังคงเป็น strength แล้วก็ใส่การ์ด max เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นเคยครับ ต่อไปทีเด็ดนะครับ อ่า อันนี้เป็นต่างหูทองนะครับ ของบอสกระต่ายนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็จะบวก strength เข้าไปอีกฮะ ดู โอ้โห นี่ refine บวกหกฮะ <laughs> ยังบวก strength เป็นเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่เลยคือทีเด็ดของงานนี้นะฮะ นั่นก็คือการ์ดโอซิลิสนั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดนี้โกงมากๆนะครับ เมื่อตายแล้วจะคืนชีพตรงที่เดิมนะฮะ และจะฟื้นฟู เอช พี นะครับ แล้วก็ เอส พี จนเต็ม cooldown นะครับ สามร้อย วิ เรียกว่ามีคืนชีพอีกหนึ่งครั้งอ่ะ การ์ดนี้คิดว่าไงฮะ โอซิลิสการ์ด ราคาคงไม่ต้องพูดถึงนะ ถือว่าแพงมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเจ้าโอซิลิสการ์ดครับเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ นี่นะครับคุณผู้ชม การ์ดโอซิลิสการ์ดนะครับ อ่ะ โกงไหม <laughs> เออ โกงไหม ไม่ต้องสด บรรทัดบนนี้ไม่ต้องดูมากเลย ดูแค่บรรทัดล่างก่อนนะ เมื่อตายแล้วคืนชีพตรงที่เดิมนะฮะ คือจนเลือดเต็มอ่ะ คือเกิดได้อีกครั้งเนี่ย เรียกได้ว่าสามารถโซโล่บอสคอแซได้นะครับ ซึ่งบอสคอแซมันจะมีในส่วนของบอลน้ำใช่ป่ะ ที่มันจะขังเราหนึ่งรอบอ่ะ ซึ่งตัวของคุณโอดี้นั้นโซโล่ได้ครับ เพราะว่าเกิดมาอีกรอบหนึ่งก็ตีมันตายฮะ เรียกว่าไม่ได้ใช้บอลน้ำอีกรอบแล้วกัน แค่หลบเรือได้ก็พอนะฮะ เดี๋ยวจะไป test ให้ดูด้วยนะ โอเค ต่อไปนะครับ ในส่วนของแหวนทองนะครับ อันนี้จะเป็นแหวนของบอสผีนะครับ หรือว่าโกติ้งนะครับ ในส่วนนี้ก็จะบวก อ่า damage กายภาพแล้วก็ค่า H นั่นเองนะครับ นี่ดูเลยนะครับ เอ็นใช้คงหมด strength เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่การ์ด อ่า เจาะเกราะเข้าไปนะครับ ต่อไปนะฮะ เป็นลูกแก้วทองนะครับ ของบอสผีอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนนี้บวกค่า H นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะ แล้วก็อัปเกรดบวกอีกเก้าร้อยนะฮะ แล้วก็มี Final H บวกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามด้วย Enchant ก็เป็น strength เหมือนเดิม แล้วก็ใส่การ์ดเจาะเกราะครับ อ่า ในส่วนของไอเทมนะครับ ประมาณนี้นะ เรียกได้ว่าจุใจฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดกันบ้างครับ นี่เลย Max เอช พี นะครับ ดูเลือดฮะคุณผู้ชม สามแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครับ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับตัวผมนะ เหมือนเอาตัวผมมายืนสิบตัว สิบ ตัวนะ โอ้โห เลือด สามแสน นะฮะ โอ้โห ถือว่าเยอะมาก damage นะฮะ แบบ กายภาพ สองหมื่ หมื่นสองร้อยเก้า นะครับนี่ปตีธรรมดาก็ตบหัวพุ่งแล้ว <laughs> น่าจะหัวพุ่งเลยฮะเนี่ย โอ้โห แรงมากๆครับ ในส่วนอื่นก็โอเคปกติดีนะฮะ แล้วก็มีเจาะเกราะนะครับ เก้าร้อยยี่สิบห้า H หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หก หน่วยนะครับ โอ้โห มี Final H อีก สามสิบจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หืม เอช พี Regen นะครับ สามพันหนึ่ง มี Regen ด้วยนะ Crit Damage มานะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ตามนั้นเลยฮะ ในส่วนของ Status Point นะครับ เขาก็อัพ Strength ไป เจ็ดสิบ เนาะตอนนี้ เพราะว่าเลเวลยังน้อยอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงสกิลนะครับที่คุณโอดี้เซตไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะหลักๆแล้วเนี่ยเราไปดูที่ preset กันก่อนครับ อ่าเขาจะมีเซตฟาร์ม เอ็ม วี พี นะครับ แล้วก็ เค วี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดแค่ สาม อย่างนี้เนาะไอ้ quest นี้ไม่เกี่ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่สกิลฟาร์มก่อนครับว่าคุณโอดี้นะครับเซตไว้ยังไงบ้างนะครับ ไปสกิลฟาร์มนะครับที่เขาอัพนะครับก็จะมีไบดัสนะครับอัพไป สิบ เลยนะครับเลื่อนลงมา แล้วก็จะมีในส่วนของรถเข็นนะครับอัพไป หนึ่ง นะ แล้วก็เคซี่นะครับอัพไป สิบ นะครับ ตามด้วยโอเวอร์นะครับอัพไป สิบ แล้วก็ Weaponry Research นะครับอัพ สิบ นะครับ ต่อไปก็ Skin Tempering นะครับอัพไป ห้า แล้วก็ Adrenaline แปด นะครับ ตามด้วย Weapon นะครับ Perfection นะครับอัพไป ห้า แล้วก็ Hammer Fall นะครับ สิบ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟาร์มนะครับ คุณโอดิกอัพไปเท่านี้เนาะจะทำตามไม่ได้แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปนะครับ preset ที่สองนะครับ เอ็ม วี พี อ่าเดี๋ยวเราไปดูสกิลกันครับสำหรับเซต เอ็ม วี พี นะครับ หรือว่าเซตล่าบอสนะครับ อ่านี่ก็อัพไมดัสนะครับไป สิบ เลย แล้วก็ตามด้วยแมมมอนนะครับ ในส่วนนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อ่าสกิลแมมมอนเนี้ยเขาจะใช้ตอนที่เอ่อ rush boss มากกว่านะครับ อันนี้คือเทคนิคของคุณโอดี้เนาะ ก็แนะนำเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ ก็จะมีเคซี่ห้านะครับ แล้วก็ตามด้วย Over นะครับ สิบ Weaponry Research สิบ นะครับ Adrenaline สิบ Weapon Perfection ห้า แล้วก็ Spring Slash นะครับ เก้า อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซต เอ็ม วี พี นะครับ จะเซตสกิลนี่ตามเขาก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ต่อไปนะครับ preset ที่สามนะครับ เค วี เอ็ม อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ สกิลแรกนะครับ เขาอัพไมดัสห้านะครับ อ่า แมมมอนสิบ เหมือนเคย นะ เลื่อนลงมา เคซี่ห้านะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ Over นะครับ อัพไป เจ็ด นะครับ แล้วก็ Weaponry นะครับ Research นะครับ อัพไป สิบ เหมือนเดิม อ่านี้จะมีในส่วนของรถเข็นครับ แคสบิทนะครับ อัพไปสิบนะครับ แล้วก็ Hammer for เก้า แล้วก็ Smash Slash นะครับ อัพไปสิบเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สกิล เค วี เอ็ม นะครับ โอเคครับผู้ชมเรามาถึงบอสโจรสลัดครับ หรือว่าคอแซย่านั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบโซโล่กันนะครับว่าจะไหวได้ไหมนะครับ ซึ่งโควต้าเรามีหนึ่งชีวิตนะครับ อ่าเรามีหนึ่งชีวิตจากการ์ดโอซิริสถูกป่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่โซโล่ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีในส่วนของสกิลบอลน้ำของบอสครับ ซึ่งถ้าไม่มีคนช่วยเนี่ย คือเราตายแน่นอน แต่ว่าเรามีการ์ดช่วยนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะโซโล่ไหวไหมครับ ไปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะโซโล่บอสกอแซนะครับหรือว่าโจรสลัดนะเรียกได้ว่า บอสยังไม่ทันได้เสกบอลน้ำฮะตายเสียแล้วนะครับถือว่า นะตามนั้นฮะโซโล่ได้ผมคิดว่าถ้าเจอกับมัมมี่ผมว่ามัมมี่ไม่ได้เปิดเสาอะตายก่อนนะฮะ <laughs> คือของแบบ full มากๆเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองไปตีบอส เอ็ม วี พี ด้วยครับเดี๋ยวไปกดดูกันเลย ตอนนี้นะฮะมันมีบอสกุ้งเกิดนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปตีบอสกุ้งดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะเราจะทำ damage ได้ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัว Blacksmith นะครับของคุณโอดี้นะครับเรียกได้ว่าสุดจัดประหลาดบอกเนาะตบเป็นแสนคีเป็นแสนนะครับบอกเลยในจังหวะนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถทดสอบได้มากกว่านี้เนาะในส่วนของบอส เอ็ม วี พี หรือว่ามินิบอสตัวอื่นนะเพราะว่าจะรบกวนเวลาของคุณโอดี้มากเกินไปนะครับแล้วก็ใน เค วี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยก็เวลาไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ <laughs> ก็เลยโอเคต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะครับก็จะเห็นเรื่อง damage คร่าวๆแล้วก็ไอเทมคร่าวๆแล้วก็การเซตสกิลคร่าวๆของคุณโอดี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ Blacksmith ทั้งหลายเนาะเออบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเล่นสายไหนนะครับหรือว่าอาชีพไหนถ้าของสุดไปได้หมดครับ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องแม่นำต้นกลมนะครับหรือช่อง blackcat เป็นครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญต้องกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับคอนเทนต์รีวิวนะครับ Blacksmith โคตรเทพนะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครั้งหน้าอาจจะมีตัวเทพๆมาให้ดูอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวเราติดตามในช่องแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องน้ำแม่ดำต้องกลมต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า